พอดี คนจีนเขามาเก็บหอยเลยขอถ่าย ไปเก็บหอยแมงภู่ไง นะเอกตายคุณคุณเอ่อคุณเดดา คุณเดดาเอกตาย ชักชัก เก็บหอยกัน สวยๆเลย ก็เยอะนะพี่นะงั้นเราไปเก็บของเราตรงโน้นกัน เนี่ยค่ะ
ว่าบัวดู ว่าบัวดู
บอบอยเห็น
โอเค ยะ อ๋ออันนั้นล้างเวท
ที่ไหนนะคะพี่
อันนั้นควร
อ๋อมันก็เยอะนะที่อานัท เก็บต่อ กันเก็บ ไปกันเก็บต่อกันนะคะ ไปเก็บหอยแมงภู่สักนิดนึงค่ะ พ่อหอยแมงภู่ที่นี่เขาบอกอร่อย อร่อยแล้วก็ตัวใหญ่เลย เขาเลือกเก็บกันนะ เขาเลือกเก็บ ลมก็แรงหน่อยนะ คนจีนมันขยันนั่งเก็บเลย แต่มันก็ไปตายเยอะเนาะ เขาอยู่ตั้งนานนะเขามาเก็บนี่หอยมันอร่อย น้อย จะไปกินทำกินกับน้องพรุ่งนี้ เลือกเอา นี่มันแปลกนะมันอ้าอ้าเยอะเลยอ่ะ หอยมันอ้าเยอะเลยอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ที่เขาลากมาแต่ตอนตอนนั้นอะที่เขาลากมา
อ๋อ
เออ วันวันที่พี่ส่งให้ไปดูน่ะนะ
จ้า
ที่ถ้าถ้าเขาเขาไม่ลากมามันมันมันไม่มาอย่างนี้หรอก
อ๋อจ้ะ
มันไม่เยอะจริงนะ เนี่ยเขาลากอันนี้มา
จ้ะ
ตอนนั้นอะเอ๊ะเลยที่พี่มาดูว่าเออเนี่ย
หอยต้องไอ้บ้านน้องนี่หอยต้องไอ้บ้านน้องมันก็มีแต่ว่า
นะ
อยากหนูอยากเอาไปสักน้อยหนึ่งจากนี่
อะไร
เขามันคงอร่อยนะเขาคงไม่เก็บถึงนี่หรอกว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขนาดนี้หอย
หอยอร่อย เหมือนกับที่เขาขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยอันนี้
เออนี่แหละ
จ้ะ จ้ะ
ตรงนี้มันมีที่
อ๋อค่ะ เนี่ยมันเหมือนที่เราขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตอะจ้ะ
แล้วมันใหญ่ๆเลยช่วง
หอยเนี่ย หอยที่นี่ อ้าวประตูไม่ได้ปิด <laughs> ของพี่จ้ะ แล้วปิดประตู ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปเก็บตรงนู้นก็ได้
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ที่จะผ่าจะผ่า ไม่เพราะว่ามัน
ไม่งั้นเราก็ไปเลย
มันเยอะ ฮะ
ไปที่นี่ป่ะ
เก็บเก็บตรงนี้มันไม่มีดินเพราะว่าเก็บตรงนี้ไม่มีดินก็เดี๋ยวเอาไปพาไปไปกับพาไป
อ๋อ
นี่คือที่ที่เขาไปกิน
อ๋อ
นี่ที่เขาลากที่เขาลากมา
จ้ะมันลากจะน้ำลึกจ้ะ
มันมันไม่มีดิน เออมันมัน
โอ้โหนี่เยอะแยะ น้ำไม่ลงอะเนาะเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแขนเสื้อขึ้นก่อนนะ อืม แล้วค่อยไปเด็ดที่บ้าน เดี๋ยวค่อยไปเด็ดเอาที่บ้าน เดี๋ยวเอ้ยจะพาไปหาหอยแครงนะ
นี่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 
ไปขูดหอยแครงโอ้ย เพียบหมด เดี๋ยวค่อยเด็ดเอานะจ๊ะ เราเจอกันคลิปสองแล้วนะคะ
ต้องต้องต้องเอาเอาพวงพวงที่มันติดมานะ
จ้ะเนี่ย
แต่ถ้าบางทีน่ะเป็นเป็นพวงก็คือเป็นเป็นพวงอะไรที่ที่มันอยู่ในนี้มันมีมีทรายถ้าทรายแบบนี้มันมันกินไม่ได้นะมันทรายแล้วมันกรวดมันกริเองนี่น่ะ
อ๋อ จ้ะ
แต่ถ้ามันเป็นแบบ
พอแล้วค่ะพี่เนี่ยพอแล้วค่ะ
นี่เอาได้นี่เอาได้มันไม่ติดที่มันติดมากับเรือเอาไปล้างก่อน
จ้ะเดี๋ยวล้างมาเรามาล้างมา อ๋อเนี่ยที่เขาลากเนี่ย
โอ้นี่นี่อันนี้อันอันนี้อันนี้ที่มากับเรือ
เออเห็นรอยลากเนี่ย ก็เขาไปเอาจากทะเลมาเนาะอุ้ยแต่ตัวเล็กเกินอ่ะ
นี่เนี่ย เอาแต่อันตัวใหญ่ๆเอาเนื้อตัวใหญ่โน้ก็ได้
ต้องเลือก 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 เดี๋ยวหนูไปเลือกนั่งเด็ดตรงรถ
อืม เด็ดตรงนี้แหละ
นี่
เด็ดตรงนี้แหละเด็ดตรงนี้แหละเด็ดตรงนี้แหละมันเด็ดอะไรตรงรถ เดี๋ยวพี่ไปกินนะ
งั้นก็ต้องไอ้นี่อีก โอ้โห
เอาไปล้างไปล้างให้สะอาด
จ้ะ เดี๋ยวเอาใส่ถังไว้ก่อนเดี๋ยวไปล้าง นี่อ๋อเนี่ยที่เขาลาก
โอ้ยแค่นั้นมันไม่รู้
เออ จ้ะ
มันไม่รู้หรอกเนี่ยของอร่อยนี่ของอร่อย
จ้ะ จ้ะ
นี่นี่ของอร่อยนี่จ้ะ นี่มันไม่ตาย
โอ้เขาลากขึ้นมาจากทะเลนะคะนี่นี่ อืมพี่ก็เดี๋ยวจะนั่งถอนเดี๋ยวจะนั่งไอ้นี่นะคะ นั่งเด็ดเอาแต่ตัวลูกใหญ่ๆนะคะ นี่ รอยมันลากขึ้นมาเห็นไหม มันจะมีรอยลากนะคะ เขาลากขึ้นมาจากทะเล จ้าเดี๋ยว ต้องเด็ดเดี๋ยวเอาไปเด็ดก่อนค่ะ เดี๋ยวจะนั่งเด็ด โอ้ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆ อ๋อ
ว่า
เขาลากขึ้นมา
เออ
เห็นไหมเต็มเลย
มันไม่ตายหรอกนะมันไม่ตายไม่ว่านะ
มันแต่เบาๆ
มัน มันว่าไม่ตายนั่นน่ะแต่มันหนักไหมนี่พี่ว่ามันหนัก
อ๋อเขาลากไอ้นี่ขึ้นมา
ใช่นี่พี่ที่บอกว่าพี่ไม่ได้นี่เลยมานั่ง
เออ
เขาเลี้ยงหอย
อ๋อนี่เหรอ
เออ
อ๋อ นี่ใหญ่ๆเนี่ยเขาเลี้ยงหอยเนี่ยเห็นไหม กลมๆนี่แหละ นี่จ้ะพี่แกบอก เนี่ยเขาลากขึ้นมาเลยมีหอยติดมาด้วย โอ้โหนี่ไง นี่ โอ้โหตัวโอ้โหเพียบเลยข้างในเนี้ยพี่
ฮะ
เนี่ยข้างในนี่เยอะเลยค่ะ เนี่ย
นี่นี่
มันติดมาดูดิ
นี่เป็นพวงแบบนี้
อือ
นั้นมันไม่รู้
ดูดิ อือหือกระดงพวงเลยตัวมันยังเล็กอยู่เลยอ่ะ
วันนั้นเลย
เขาเอามาทำอะไร
พวงนี้
หนูว่าพวกนี้แล้วมั้งแค่เขาเอาไปขายแต่มันยังเล็กอ่ะ
ใช่นี่ก็คนที่เขาขายเนี่ยเขาขายประมาณนี้แหละ นี่ไงนี่เนี่ยแค่นี้แหละพอแล้ว
จ้ะ
เออนี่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 
อือหือเพียบเลย
เออ
ดูดิ
ไม่ต้องไปจก
มันยังเล็กอยู่เลยดู
นี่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 
นี่
กิโลละสี่สิบห้าโคนนั่นน่ะไปดูสิตรงนั้นน่ะนี่
แต่อ้วนนะอย่างเงี้ย แต่มันจะอ้วนนะ
ไม่ต้องเอาไปเยอะเอา
ไปพอละ เดี๋ยวเอาไปไอ้นี่
เอาไปไหน
เอาไปหนูจะไปนั่งดึงแล้ว
เอาไปล้าง
เลือก จะไปดึงแล้วนะจะไปเลือกแล้วนะ เดี๋ยวไปเอาถุงมือมาอีกอันนึง มานั่งแกะหอยกัน แกะหอยกันเนาะเพราะว่า ตัวเล็กๆกันเยอะ พี่ไม่ต้องช่วยเลย ทนไหวไหมคะ
ฮะ
ทนไหวไหม
ไหว
นี่ที่เขาไปขายนะคะเนี่ยแบบนี้ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ต ทำไมเขาลากขึ้นมาเนาะเออตัวยังเล็กอยู่เลย
ไม่เขาลากเขาเขาเอานี่ขึ้นมา เขาเขาลาก
หอยมันก็ติดมาด้วย
ไหนไม่รู้
มันเป็นอะไรไม่รู้
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันมันอ้วนหรือไม่อ้วนไม่รู้ว่าข้างแรมข้างขึ้นนะ
อ้วนอ้วนอ้วน อ้วนค่ะตอนนี้อ้วน เอาไปแค่พอกิน ไม่แค่พอกินแล้ว เสร็จแล้วก็จะลงไปล้างน้ำ
จะ ที่หลังเอาสีหินมาจะได้ล้าง แต่ถ้าล้างเนี่ยถ้าถ้าเอารถมาด้วยก็เอาเอาไปล้างแล้วก็ไอ้ก็ใส่ใส่แช่น้ำไปเลยแช่น้ำจะให้มันให้มันอยู่ได้นาน
ค่ะ
แช่น้ำ
เดี๋ยวหนูไปเอาหอยแมลงภู่มาใส่น้ำนะ
นะ
เอ้ยหอยนางรม
อะไรนะ
จะเอาน้ำมาใส่
ไม่ต้องใส่ล้องนะ
หอยนางรม
อืม บางทีก็เนื้อมันจะแห้งหรือเปล่าก็ เราก็ไม่รู้ เนี่ยกำลังผัดอร่อยเลยแล้วมันไม่มีไอ้นี่นะ
ค่ะ
เราต้องล้างไอ้
ใช่
ทราย โอ้ยคนไทยหากินอย่างนี้แหละค่ะพี่น้องไม่มีเงินไม่มีทอง เพราะว่าเฮไอโควิด
เนาะ
เราต้องประหยัดนะคะพี่น้องขา ต้องประหยัด
ตัวใหญ่แต่ก็ โยนลงไปอีกนะ
เราเอาไปกินมันจะ
นั่งจมจนตายเลยนะคะ พอแล้วจากสองคนไม่เอาเยอะค่ะพี่ เดี๋ยวนี้จะโยนลงกลับไปต่อ
อะไร
พอแล้วแค่สองคนจะเยอะเกิน เดี๋ยวกินไม่หมด
เอาเอาเอาไปโยนใส่ทีใช่ไหม
จ้ะต้องไปโยนใส่ที พรุ่งนี้จะนึ่งให้ดูนะคะ กินกับไอ้น้อง จะได้ <laughs> พี่ก็อยู่ไกล ไม่งั้นก็มาถล่มบ้านพี่
มา ถ้าพี่มีเวลา ถ้าพี่ไม่ไม่ไม่มีเวลาก็
ก็ต้องปฏิเสธกันจ้ะ ใช่ เรา
วันนี้ว่างค่ะว่าง ถ้าวันไหนไม่ว่างก็นางก็
โอดค่ะ
ทางนี้เขาปิดกิจกงกิจการก็น้องก็พอน้องพี่ก็พอพี่นั่นแหละก็พามาหาหอยหาเหยกินกันเนาะ
จ้ะ
เออคนบ้านนอกบ้านนอก
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้ถ้าไม่ได้แฟนคลับพี่ ก็ไม่รู้จักตรงนี้นะคะเนี่ย โชคดีจังเลยค่ะเจอแต่คนดีๆเนาะ
คนทำบุญ สายบุญนะคะ จะมามาทำบาตรเอาหอยนี่แหละค่ะ
<laughs>
ทำบุญด้วยทำบาปด้วยบาปก็คือ
เจอแต่คนดีๆโชคดี
ขอให้คนกดไลค์กดแชร์เยอะๆขอให้มีลูกลูกค้าลูก
สู้ขอบคุณค่ะ
ไอ้ว่าอะไรเขาเรียก ไอ้เอฟ
คนดู
ซี เออคนดูเยอะ
พวกนั้นมันก็ไม่หยุดมันเก็บไปนานๆแล้วนะ
โอ้ยมันเอาไปขายเป็นเห็นไหมนะเป็น
เนาะเราไปขายนั่นแหละ ตามทางโน้นที่เราไปถ่ายเมื่อกี้เขาไปขาย
เอาไปเขา เขาก็ไปทำใหม่ห้องอาหารทะเลกะเวนะเห็นไหมนั่นน่ะ
ใช่ ใช่
ไอ้นั้นไม่ใช่กระจกกระจกนะเห็นไหมนั่นน่ะ
มันมันมีร้านอาหารพวกเนี้ย
หน้า หน้าตามันหล่อจะตายเห็นไหมมันมันไม่ ร้านเทคเอาเวนั่นน่ะ
จ้ะ ไม่บอกว่าเรารวย โกหกว่าเรารวยอันนั้นก็เยอะแยะมันมาทำไมถึงนี่
ฮะ
อันนั้นก็เยอะแยะมันมาทำไมถึงนี่
เอออันนั้นมันไม่หอยที่นี่อ้วนหอยที่นี่อร่อย
จ้ะ หอยที่นี่อร่อย เขาบอกอยู่คุณแบงค์ก็บอก แต่ร้านอาหารนะมันไปมันต้องมาที่นี่แหละอร่อย
เพราะว่านี่เขามีเดี๋ยวพาไปดูไอ้ที่เขาขาย เนี่ยขนาดนี้นี่เขาขนาดเขาเอาไปขาย
จ้ะ
เยอะเยอะให้หมดคือผัดใส่กะเพรากะเพรานะคะ
นี่ค่ะเอาแค่นี้พอค่ะ แค่นี้พอ จะไปนั่นแล้วก็เหลือหน่อยเดียวไม่เป็นไรแค่สองคน พอแล้วแล้วเก็บเก็บ อันนี้ก็โยนไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเอ้ยก็ขอจบคลิปแบบนี้นะจ๊ะไม่ว่ากันนะจ๊ะ
โอ้ยอันนี้มันใหญ่เหลือเกิน
ที่เราเก็บมาแล้วก็เอาลงไป อันนี้เขาลากขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ ล้างน้ำ ไปล้างน้ำมาแล้วจ้ะ
Sorry ass D J.
เบา ไปจ้ะก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จบไปด้วยธรรมชาติสวยๆนะคะ
เดี๋ยวเอาไปเอาไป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 
จบด้วยธรรมชาติสวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นอก
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยนะคะนะคะ สวัสดีค่ะ เอาแค่นี้แหละ
เอา
คือคืออยากรู้เฉยๆมันไปตรงไหน.